สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่เป็นสิวผิวหน้าโทรมผิวหน้าไม่ใสหรือว่าผิวหน้าหมองคล้ำเนี่ยแพทมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำเพื่อนๆกันเลยนะ นี่เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่มมัทนานะ คือช่วงก่อนเนี่ยแพทไม่ค่อยได้ดูแลผิวหน้าเนาะนอนดึกหน้าโทรมแล้วก็หน้าเป็นสิวหนักมากเลยค่ะทุกคนหลังๆมานะคะแพทได้มาเจอตัวนี้แล้วก็ได้ลองใช้นะคะ คือเขาเห็นผลภายในคืนแรกเลยทุกคน คือตื่นมาเนี่ยผิวหน้าฉ่ำอิ่มฟูแล้วแบบรอยสิวหรือว่าสิวที่เป็นนะคะ มันหายคือมันยุบไวมากทุกคนแพทเลยอยากจะมาแนะนำตัวนี้ให้ทุกคนแบบได้ลองใช้กันสำหรับเนื้อเซรั่มเขานะคะ บางเบาแล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวแพทดมให้ดู นี่นะ คือเกลี่ยง่ายไม่เหนอะหนะเลยนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะใช้ได้กับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ เพราะว่าเขาจะปราศจากสารอันตรายต่างๆนะคะ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะไม่ทำให้อุดตันผิว ช่วยลดสาเหตุของการเกิดสิวได้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะ คือดีมากๆทุกคนแพทอยากให้ทุกคนได้ลองใช้ดูเพราะว่าแพทใช้แล้วมันดีจริงๆเนาะก็เลยอยากมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับเจ้าแบรนด์นี้กันนะคะ และตอนนี้นะคะเขาจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะ 1 ขวดเนี่ย290 บาทนะคะ จากปกติ 790 บาทเลยนะทุกคนคือคุ้มมากๆอะ่ะ แต่ถ้าซื้อ 2 ขวดเนี่ยจะเหลืออยู่เพียง 500 บาท และถ้าซื้อด้วยกัน 5 ขวดเนี่ยทุกคน 1,000 บาทคือคุ้มมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะเขาจัดส่งฟรีให้ตั้งแต่ขวดแรกเลยนะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ตัวนี้นะ สามารถที่จะสอบถามหรือว่าทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ